โอเคครับ ตอนนี้อยู่หน้าธนาคารกรุงศรี นะฮะ สาขาบิ๊กซี กี่ทุ่มแล้วเนี่ยสามทุ่มนิดๆคนไม่ค่อยมีก็ยังชั่ว นะครับ คนไม่ค่อยมีก็สบายแล้วละ ทำคลิปสนุกกันแล้วครับ ไป ไปลุยกันเลย โอ้โหอะไรเนี่ยสึกกระดาษ ทางนั้น สึกแสงจะน้อยได้นะเนี่ย แต่ที่แน่ๆ เข้าหมดแสงไฟหน่อยสิ โอเค ไฟมาแล้ว แต่ที่แน่ๆครับวันนี้ผมรวยฮะ มีเงินเยอะเลย เท่าไหร่เนี่ย วันนี้ผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบฮะ เดี๋ยวเรา จะมาทดสอบ อ่า เอ ดี เอ็ม ใช่ไหมเครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติกัน โอเค ตู้ข้างๆก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม กับ สมุดนะปรับสมุดนะครับปรับสมุด โอเค เตรียมลุยกันเลยแต่ผมว่ามัน แสงไฟมัน แยงตาเล็กน้อยนะเนี่ย ไหวไหม ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ อ้าว อันนี้มันกาโม่นี่นะ <laughs> สรุปมีหนึ่งร้อยยี่สิบเองเหรอไม่จริงไม่จริงผมมี พันห้า กับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นพันหกหนึ่งร้อยยี่สิบครับนะ ต้องบอกอย่างนี้สิ ผมรวยผมรวยวันนี้ เอาละ มาเริ่มกันเลย ธนาคาร กรุงไทย ตอนนี้เหลือ เท่าไหร่ สองร้อยบาทนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หรือปรับโฟกัส โอเค เหลือสองร้อยบาท เราต้องเข้าไปที่ปุ่มไหนเนี่ย ปุ่ม กดปุ่มนี้กรุณาไม่ใช้บัตรเฮ้ยมันสัมผัสด้วยเหรอ แจ๋ว ฝากเงินวิ ดีเราไม่ต้องกดปุ่มข้างๆนี้เนาะกดระบบสัมผัสเลยนะครับแจ๋วแจ๋วจะชอบมากบัญชีกรุงไทย โปรดใส่หมายเลขบัญชี หมายเลขอะไรอ่ะ อ่า โอเค มาเลื่อนมา ขอกดหมายเลขก่อนครับ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด หก เก้า สอง เจ็ด โอเค นะฮะ ถูกต้อง โอ้โห ชอบระบบสัมผัสอย่างนี้จริงๆชื่อถูกต้องแล้วนะครับตอนนี้
เครื่องรับธนบัตรชนิดหนึ่งพัน ห้าร้อยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เครื่องรับธนบัตรชนิดหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งร้อยบาท
ฮะ หนึ่งร้อย ห้าร้อยหนึ่งพันเท่านั้นนะฮะ อย่างอื่นไม่รับครับ
เครื่องรับธนบัตรชนิดหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งร้อยบาท
เอาเลย
ค่ะ
ใส่มัน
เครื่องรับธนบัตรชนิดหนึ่งพัน
เข้าไป ให้หมด
ห้าร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ มาดูการ ตรวจสอบธนบัตรนะครับ ตำรวจคงไม่มาจับผมนะตอนนี้นะ <laughs> เพราะใช้แบงค์ปลอม ไหน อุ๊ย
โปรดหยิบเงินที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคืนค่ะ โปรดหยิบเงินที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคืนค่ะโปรดหยิบเงินที่ไม่ผ่านการตรวจ
อ๋อ แบงค์ยี่สิบไม่ผ่าน แบงค์ห้าร้อยปลอมไม่ผ่าน แบงค์พันก็ไม่ผ่าน โอเค ไม่ผ่านทั้งนั้นเลย โอเค ไม่ผ่านทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้สรุปคือฝากได้แบงค์ร้อยแบงค์เดียวนะ จบครับ อย่างนี้ถูกต้องนะ ลองฝากเข้าไปเลย ผมก็จะมีทั้งหมด สามร้อยละงานนี้ในบัญชี ถูกต้องนะ
กรุณารับ
ผ่านช่วงวาเลนไทน์มาแล้วนี่
Please take your card.
อุ๊ย
กรุณา
ยัดเยียด ยัดเยียดฮะ ยัดเยียดใบเสร็จให้เราด้วย ใบอะไรนะ ใบบันทึกรายการนะครับ โอเค งั้น ผม ทำธุรกรรมในการฝากจากตู้นี้สำเร็จแล้ว ไหน ไป ปรับสมุดหน่อย ตู้ข้างๆเลย ได้ไหม สำเร็จไหม ว่าไงบ้าง มันต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยใช่ไหม เออ อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ หมายความว่า ถ้าเราจะโอนเงินหรือฝากเงินให้ใครเนี่ย เราก็แค่มี เลขบัญชีนะครับ ของคนคนนั้นนะครับ ก็จะฝากโอนได้ด้วยนะ อ้าว ไม่เห็นมันปรับให้เลยอ่ะ อ่ะ รู้สึกมันจะ กลับนะ จะพลิก อ่า พลิกสมุด ให้เราอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ดีดีดี ตู้นี้ดี นะมาโอเคผมพลิกให้แล้วนะพลิกให้แล้ว นะ เหลือเข้ามาหนึ่งร้อยครับสามร้อยถูกต้องครับขอบคุณมากครับโอเค อย่างนี้ดีเลยเรารู้ เฉพาะเลขบัญชีนะครับนะตัวนี้นะครับ เราก็ โอนนะ โอนให้กับคนอื่นได้เลยนะฮะโดยตู้ฝากนี่แหละโดยตู้ฝากนี่แหละ นะครับถึงแม้เราจะไม่มีจะไม่มีสมุดบัญชีก็ตามนะ โอเคนะครับ